ครับสวัสดีครับกลับมาเจอ Coolมั๊ยครูอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ทริปนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ไหนกันคงจะเห็นที่หน้าปกแล้วนะครับ <laughs> เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ <laughs> เราก็มีสมาชิกมาเพิ่มนะครับมามีเป็นสมาชิกนานละ แต่กลับมาเริ่มมาเพิ่มเติมนะครับ มาเป็นทริปนะครับมากันอีก 4 ท่านนะครับ นะครับ
คนนี้ครับคนนี้ครับคนนี้เลยอาจารย์
คนนี้ครับ
ดูครับ
เบสครับ
ดูถ่ายตรงนี้ดูก่อนครับ
อันนี้แหละครับ
ดูควันขึ้นครับ เห็นควันขึ้นไหมครับนี่ครับ
โอ้โห
ทุก EP ไม่เคยเห็นนะครับ
EP นี้นะครับ ขอมานำเสนอนะครับรถอะไรก็ไปได้นะครับแต่ใจต้องถึงนะครับ
เดี๋ยวเริ่มจริงๆนะครับ
ดูจักรยานนะครับ จักรยานก็ไปได้ครับคราวนี้มีรถ
ร
service
ถสวิต
รถสวีทเป็นจักรยานนะครับ
แสงแดดลามลง
ข้างหลัง
บนถนน
ไป
ครับ นี่เจ้าของจักรยานนะครับ
เกลื่อน พร้อมรถคันเก่งลุยไป ลมพัดผ่านป่าเขายาวไกล เสียงหัวเราะก้องกลางใจทุกคนเต็มที่ ทิ้งงานเอาไว้ปล่อยความเครียดไปมอเตอร์ไซค์กับเพื่อนเติมเต็มชีวิต
ครับกลับมากันอีกครั้งครับ ก็ตอนนี้เรามาเดินทางมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แต่ก็มาแวะทานข้าวกันก่อน ตรงนี้เรียกว่าพระธาตุวัดพระธาตุจอมทองนะครับ ที่อำเภอจอมทอง ตอนนี้เราแวะสัก พักแป๊บหนึ่งกินข้าวแล้วก็มาทำบุญกันนะครับ มาไหว้พระทำบุญกัน ตอนนี้ก็ เดี๋ยวสักพักเราก็เดินทางกันต่อนะครับด้านใน เดินทางไปอีกสักพักหนึ่งนะครับ ของน้ำตก เนาะที่เราจะไปกันนะครับก็ตอนนี้บรรยากาศโดยรอบครับบรรยากาศ ร่มรื่นนะครับนี่คือไม้ค้ำ นะครับจอมทองที่เขามีงานเทศกาลต่างๆนะครับแล้วก็ มาค้ำตรงนี้นะครับตอนนี้ก็ทางวัดก็กำลังบูรณะพระธาตุนะครับ เป็นพระธาตุของปีเกิดคือปีหนูปีชวดนะครับ ให้พี่มาสักการะกันได้นะครับ บรรยากาศคนก็เงียบสงบดีครับร่มรื่น ใคร มาก็มากราบไหว้สักการะบูชาที่พระธาตุได้นะครับ
แสงแดดลามลง บนถนน เกลื่อนพร้อมรถคันเก่งลุยไป ลมพัดผ่าน ป่าเขายาวไกล เสียงหัวเราะก้องกลางใจทุกคนเต็มที่ ทิ้งงานเอาไว้ปล่อยความเครียดไปมอเตอร์ไซค์กับเพื่อนเติมเต็มชีวิต แคมปิ้งรออยู่ข้างหน้าอีกนิด โลกทั้งใบเป็นของเราแค่คืนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแคมป์กันเถอะ ฟ้าสดใสดาวเต็มฟ้าเราไม่กลัวก่อกองไฟอุ่นในใจไปด้วยกัน ปลดปล่อยความเหนื่อยล้าหายไปทันที เป็นตั้งเสร็จ ริมน้ำใส เพื่อนเพื่อนร่วมตัวอิ่มอร่อยรอบกองไฟ เสียงกีตาร์ดังก้องกังวาน
อ้าว
อ๋อครับผม ตอนนี้เรามาถึงสถานที่ที่เรามาแล้วนะครับก็คือน้ำตก แม่เตี๋ยะนะครับ ตอนนี้นะครับเรามาถึงแล้วเรากางเต็นท์กำลังกางเต็นท์กันอยู่นะครับ
นี่นะครับนี่ครับ โอ้โห
ก็ตอนนี้บรรยากาศคนตอนนี้ก็เย็นแล้วครับ
เป็นไงครับ
อากาศเริ่มเย็นขึ้น แล้วก็ คนก็มี เยอะนะครับ มีเยอะแต่ก็ไม่ได้แออัดมากครับ บรรยากาศดีมากครับ อยากให้แนะนำถ้าใคร ได้มีโอกาสมาที่เชียงใหม่นะครับ ก็มาทางเส้นจอมทองนะครับน้ำตกดูครับ เรากางเต็นท์เปิดเป็นรอบๆนะครับจำกัดคนเข้ามาด้วยนะครับ ใครสนใจนะครับ
แต่
เดี๋ยวดูบรรยากาศโดยรอบน้ำตกสวยมาก ถ้าเรา มาดูแล้วก็ทางเส้นทางไม่ได้ยากครับ ทางขึ้นมาง่ายแต่อาจจะแคบเล็กน้อยหรือมีทางชันเล็กน้อย รถมอเตอร์ไซค์มาได้ รถเก๋งมาได้ครับรถยนต์มาได้ครับ ผม
ว้าวแต่
ก็ ยังไงเดี๋ยวเราก็จะดำเนินการกางเต็นท์อะไรให้เรียบร้อย แล้วก็จะทำกับข้าวกันกิน
อันนี้ ทำไมเราไม่ <coughs> ถ่าย timelapse ครับ
เราลืมครับ เรา เหนื่อยมาครับแต่
เพราะว่าเรามีอันนี้อันใหม่มา
ครับใช่ครับ มันใหม่มาแล้วเรากางกันไม่เป็นครับ
ไม่ได้ซื้อ
ไม่ครับเรายืมเขามาครับยืมมาครับ
<laughs> ยืม
แต่เรากางไม่เป็น
ก็เลยยังไม่ได้ถ่ายเนาะ
ครับสุดท้ายเราก็เริ่มแล้วครับทุกอย่าง
เดี๋ยวผมจะไปถ่าย
ใช่ครับเดี๋ยวถ่ายน้ำตกดูครับว่าบรรยากาศเป็นยังไง
น้ำตกดู
ก็น้ำตกแม่เตี๋ยะก็อยู่ในอุทยานแห่งชาติออบหลวงนะครับ เราก็สามารถมากันได้ ที่นี่ก็มาเที่ยวกันเป็นครอบครัวได้นะครับ หลายๆคนมาเป็นแก๊งเป็นครอบครัวเลย ก็แนะนำครับใครอากาศหน้าหนาวตอนนี้ใครจะมาก็ลองมากันได้เลยนะครับระยะทางก็ไม่ได้ไกลมากครับพอเดินทางมาได้สะดวกสบายดีครับ
โอเค
แต่ข้อสำคัญที่นี่ก็คือไม่มีคลื่นนะครับโทรศัพท์
ไม่มีสักอย่างฮะ
ไม่มีคลื่นโทรศัพท์ครับ
โชว์นะฮะ
ไม่ได้เอามาครับนี่นะครับอยู่ข้างใน
ไม่ได้มานะฮะ ไม่มีคลื่นไม่มีไฟ
ครับ ไฟไม่มีต้องเอามา แต่มีน้ำประปามีห้องน้ำให้
ไม่ได้สิ ห้องน้ำ
แล้วมีร้านค้าด้วยนะครับ ร้านค้ามีทางนู้นทางนู้น
นี่นะครับร้านค้าด้านหลัง
ร้านค้าทางหลังครับ มีไม่ต้องเตรียมอะไรมากครับผม
นู่นเลยนะครับ แต่ปัญหาหลักที่นี่คือต้องจองนะ
ใช่ครับต้องจองมาก่อนครับในโทรจอง
เพราะว่า พื้นที่นิดเดียว
ใช่ครับ
ไม่เยอะนะฮะพื้นที่ไม่เยอะมีแค่นี้
ใช่ครับ ที่มันนิดเดียว แนะนำว่าถ้าจะมาให้รีบมาดูเร็วก่อนมาเช้าๆครับ มาสักก่อนเที่ยงผมว่าน่าจะดีกว่าแล้วเพื่อจะได้บรรยากาศได้พื้นที่ที่มันแบบตรงที่น้ำตกแล้วลองเทควิวไปเห็นน้ำตกได้เลย
อันนี้เราอยู่ช่วงกลางลานเนาะ
ใช่ครับ เรามาสายนิดนึงครับ เราแวะทำบุญหลายที่ครับ
<laughs>
ครับถ้ายังไงเดี๋ยว เจอกันตอนทานข้าวครับ ตอนกลางคืนเดี๋ยวดูบรรยากาศตอนกลางคืนครับเจอกันครับ
แสงแดดลามลง บนถนน เพื่อนเพื่อนพร้อมรถคันเก่งลุยไป ลมพัดผ่าน ป่าเขายาวไกล เสียงหัวเราะก้องกลางใจทุกคนเต็มที่ ทิ้งงานเอาไว้ปล่อยความเครียดไปมอเตอร์ไซค์กับเพื่อนเติมเต็มชีวิต แคมปิ้งรออยู่ข้างหน้าอีกนิด โลกทั้งใบเป็นของเราแค่คืนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแคมป์กันเถอะ ฟ้าฝ ใจดาวกันฟ้าเราไม่กลัว ก่อกองไฟอุ่นในใจไปด้วยกัน
ยังไงครับ ตอนนี้เราออกมาทำไมครับ
คือตอนนี้นะครับ <laughs> เผอิญว่าที่น้ำตกน่ะมันไม่มีคลื่นเนี่ยที่ผมบอกเมื่อกี้เลย
ทำไมครับ
ก็เลยถามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกว่ามีครับ แต่ต้องขี่ย้อนกลับมา บนดอย
โอ้โห
สัก กิโลนึงถึงไหมน่าจะไม่ถึงเนาะ
กิโลนิดๆประมาณ2-3 นาที
ประมาณ1 กิโลครับนิดๆแล้วจะมีจุดเมื่อกี้ที่เห็นภาพเขาจะมีจุดตรงเนี้ยตรงมุมโค้งตรงบนดอยเนี่ยครับตรงมุมดอยเนี่ยก็จะมีตรงนี้ครับ
ตรงนี้นะฮะ อย่างเงี้ยนะฮะ อ๋อ
สัญญาณก็ ก่อนจะถึงน้ำตกนะครับ ก็จะมีป้ายอยู่ที่บอกไว้ว่าจะมีจุดสัญญาณโทรศัพท์มีตรงเนี้ย
อันนี้มี
เราสามารถโทรหาใครก็ได้ก่อนจะเข้าไปข้างในนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ได้ไม่งั้นเราก็ต้องออกมาอีกทีหนึ่งเพื่อมา โทรศัพท์หรือคุยสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่นี่ครับมีที่เดียว
อันนี้มีถึง 4G หมดเลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับมี 4G หมดเลย
4G ทั้งหมดนี่เจ้าหน้าที่เขาก็มา โทรศัพท์ตรงนี้ด้วยนะครับ
ใช่ครับเจ้าหน้าที่บอกว่าเขามาส่งงานต้องก็ขี่รถขึ้นมาส่งงานตรงนี้อีกทีครับมันจะที่อุทยาน
<laughs> เพราะฉะนั้น ใครที่จะมาก็ต้องเตรียมตัว
ใช่ครับ ก็ก่อน จะลงไปจะขึ้นจะก่อนจะไปเนี่ยเราสำรวจดูตรงนี้ อาจจะ ส่งสัญญาณหรือโทรครั้งสุดท้ายที่จะก่อนจะเข้าไป หรือว่าใครจะเข้าไปก่อนแล้วออกมาตรงนี้ก็ได้ครับเหมือนผมเขา
ยักกลับมา
ก็
นี่อันนี้ก็ยังมีพอที่จอดรถอยู่
นั่ง จอดรถได้ครับ รถยนต์มาจอดได้มีอยู่ทำทางไว้อยู่ครับ
ตรงนี้นะครับ
ก็ยังไงก็ใครจะเข้ามาก็สังเกตป้ายดีๆ จะมีบอกเมื่อกี้ที่ถ่ายไว้
นี่แป๊บๆนี่นะครับนี่นะครับ
ครับ จะมีอันนี้แต่ป้ายเริ่มมาหายแล้ว
นี่นะครับ
ก็มีตัวนี้อยู่ครับผม
ดังนั้น
งั้นก็เตรียมตัวด้วย
ก่อนไปก่อนกลับก็ได้
ใช่ก็มาลองมาเช็คอินตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับนี่ตกแม่เปียจะได้รู้
เดี๋ยว คน ที่บ้านเป็นห่วง
ใช่ครับโอเคยังไงเดี๋ยวเจอกันข้างในอีกทีครับผม
นี่
มาอยากขี่รถมา
ยังไงครับ ยังไงครับตอนนี้
ยังผม
ยังไงครับ
ครับ
ตอนนี้อะไรครับ
มีผู้ประสบภัยครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
เพิ่มเติมครับ อีกหนึ่งคนครับ
นี่ครับเหมือนอยู่ดีๆก็โผล่มานะครับ
ใช่ครับ อยู่ๆก็มาครับ
เขานัด9 โมงนะครับ
ไม่บอกไม่กล่าว ตอนนี้กี่โมงครับ5 โมง
อันนี้ 5 โมงนะครับ เพิ่มมาอีก
ได้อีกหนึ่งสมาชิกครับเป็น6คนครับ
สมาชิกอีกหนึ่งเลยครับ
บวกเด็กอีกหนึ่งครับ เป็น 7 ครับ
เป็น 7 นะครับโอ้นี่เต็นท์นี่ครับ กำลังมาเลยนะครับ ดูครับ
เดี๋ยวเรามาให้สัมภาษณ์
ตอนนี้คือ คน ไม่รู้เวลา
ใช่ คนเหลือกรรม
คนเสือกำ <laughs> ตอนแรกบอกไม่มานะครับ
ใช่ครับแค่บอกไม่มา
แต่ตอนนี้ของอยู่นี่นะครับนี่
มาก็ไม่บอกด้วยนะครับ
มาไม่บอกนะครับ
มาเซอร์ไพรส์ครับ
มาคนเดียวเลยนะครับ
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราค่อยสัมภาษณ์เขาครับเขาไปเอาของยังไม่เสร็จ เราลองสัมภาษณ์ดูครับว่าทำไมถึงมาตอนนี้นะครับ
<laughs>
สัมภาษณ์อะไร
ตกลงคุณแล้วนะครับอยู่ดีๆโผล่มาครับ
ไม่มีเลยครับผมก็อยากจะมาเที่ยวบ้างครับ
อยากจะมาเที่ยว
ครับผม
แต่ตัดสินใจมั่วซั่วนะครับเขานัด9 โมงนะครับตอนนี้5 โมงนะครับ
ผมขี้เกียจตื่นครับ
นี่ไม่บอกใครนะครับผ้า ปูก็ไม่ล้างนะครับนะครับ นี่
เขาเอาไปช่วยโควิดครับแล้วก็ไม่ยอมล้างให้ผมครับ
นะครับโอ้โหดูครับโอ้โห นี่คนเหนือคนนะครับ
คนอยู่
เพิ่งมาตอนนี้นะครับเขากางหมดแล้วนะครับ
ผมขี้เกียจมาเช้าครับ
ปัญหาคือคุณจะเอาอะไรกินครับคุณซื้อมายังครับ
ผมมีแล้วครับ
เราคำนวณ6 คนนะครับคุณเพิ่มมาอีกหนึ่งครับ นี่ดู โอ้โห เดี๋ยวไปอาบน้ำ พักผ่อน วันนี้เมนูแล้วครับ เมนู อะไรครับ
เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมกันแล้วครับ
หมูจุ่มครับ
เมื่อกี้คุณบอกว่า จะทำอะไรครับ
หมูมะนาว
หมูมะนาวนะครับ แล้วเอาผักมาเรียบร้อยนะครับ
ครับ
แล้วมีดมีไหมครับ
ไม่มีครับ แต่งกิ๊ตุ๊ก
มีดไม่มีนะครับ แต่เอาผักมาแล้วนะครับโอ้อันนี้แหละครับอะไรครับ
ไม่มี
มีมีดนะครับ
มี
โคนอะไรพกมีดครับ โอ้
ผมต้องดูนะครับ
นะครับมีดนะครับ
นี่ครับ
เยี่ย โชว์ครับโชว์ครับนี่นี่ และเขียงล่ะครับ
ไม่มีครับ นี่ครับขอนไม้ขอนไม้
ขอนไม้นะครับขอนไม้ เดี๋ยวไปซอยผักนะครับ
โอ้เป็นลมบุล่ะ
โอ้
นี่ครับโอ้โหตอนนี้คือบรรยากาศของน้ำตกแม่เตี้ยครับทริปนี้ครับ มากับทีมงานครับ โอ้อากาศเย็นสบายครับ
กินอะไรครับวันนี้
ตอนนี้กินชาบูครับ
นี่นะครับชาบู
นี่ครับ เหมือนจำลองมาจากเกาหลีเหนือเลยครับ มาจากคิมยองอึนนะครับ
เกาหลีเหนือชาบูเกาหลีเหนือ
อันนี้ส่งตรงมาจากเปียงยางครับนี่เลยครับคิมจองอึนนะครับส่งมาให้โดยตรงเลยครับ
มาเบอร์
แต่วันนี้เรามากินที่น้ำตกแม่เตี้ยนะครับ อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะ
แต่วันนี้ใครไม่มานะครับ
วันนี้ใครไม่มาถือว่าพลาดนะครับ
นะครับ
แต่ถ้ามารอบหน้าก็คือต้องปีหน้ามัน
ปีหน้านะครับ
ปีหน้าจอนมีหน้าร้อนก็ไม่ work ครับเพราะว่าหน้าหนาว
นะครับ
โอเคครับอุณหภูมิสบายสบาย
แล้วคนนี้ทำอะไรครับโอ้อะไรเนี่ย
เป็นไส้กรอกนะ
อันนี้ทำไส้กรอกนะครับ
ตำๆกัน
หมดแล้วหมดแล้ว หม้อนี่200
อันนี้ ไม่ใช่เนื้อเน่านะครับ
200ก็มาขายเนื้อหม้อนี่นะ
ไม่ใช่เนื้อเน่านะครับ
ดูนะครับดูนะครับ ไหนดูลูกชิ้นเจียงลำปางหน่อยนะครับลูกเมื่อกี้ไปไหนครับ
นี่เหรอ
ไหนครับเอาดีไปนะครับโอ้ โอ้ นี่ครับวันนี้อิ่มแน่นอนครับ
ครับอิ่มแน่นอนครับผมวันนี้ก็บรรยากาศอากาศเย็นๆเลยนะครับแล้วก็หมูจุ่มของเราเหมือนเดิมครับผมชาบูเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือ
อะไรไม่รู้นะครับเนี่ยอันนี้นะครับ
ไม่มี
โอ้
มันติดกระดูกอ่ะ
น้ำแข็ง
อ๋อ
ครับ
ครับผมสวัสดีตอนเช้าครับตอนนี้ อากาศเย็นๆครับแต่ไม่หนาวมาก ก็ตอนนี้ก็ทานข้าวอะไรเรียบร้อยแล้วก็เริ่มมีเต็นท์ที่อื่นเริ่มเก็บเต็นท์แล้วครับ บรรยากาศดีได้ยินเสียงน้ำตกทั้งคืนไม่ต้องทนฟังเสียงกรนครับได้แน่นอนใครมาก็เตรียม อะไรดี
เดี๋ยวปัก
เอียปักเนาะ
power bank
power bank นะดีๆไม่มีคลื่นข้อเสียเดียวคือมันไม่มีคลื่นครับแค่นั้นเองครับนอกนั้นก็ perfect ทุกอย่างห้องน้ำสะอาด มีที่ล้างจานอะไรเรียบร้อยครับพื้นที่กว้างขวางดีแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือน้ำตกสวยมากลองดูหันไปดูครับ
นี่ อุ้ย
แสงแดดลามลง บนถนน เพื่อนเพื่อนพร้อมรถคันเก่งลุยไป ลมพัดผ่านป่าเขายาวไกล เสียงหัวเราะก้องกลางใจทุกคนเต็มที่ ทิ้งงานเอาไว้ปล่อยความเครียดไปมอเตอร์ไซค์กับเพื่อนเติมเต็มชีวิต แคมปิ้งรออยู่ข้างหน้าอีกนิด โลกทั้งใบเป็นของเราแค่คืนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแคมป์กันเถอะ ฟ้าสดใสดาวเต็มฟ้าเราไม่กลัว ก่อกองไฟอุ่นในใจไปด้วยกัน ปลดปล่อยความเหนื่อยล้าหายไปทันที เป็นตั้งเสร็จ ริมน้ำใส เพื่อนเพื่อนร่วมตัวอิ่มอร่อยรอบกองไฟ เสียงกีตาร์ดังก้องกังวานไกล ล้อมวงคุยกันถึงฝันที่มี ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังเราสิ แค่วันนี้เราอยู่เพื่อความสุขใจ แคมปิ้งใต้ดวงดาวเธอและฉัน ออกมาใช้ชีวิตอิสระเต็มไป ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแคมป์กันเถอะ ฟ้าสดใสดาวเต็มฟ้าเราไม่กลัวก่อกองไฟอุ่นในใจไปด้วยกัน เรื่องรักใกล้ๆก็สุขใจทุกวัน ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังเราสิแค่วันนี้เราอยู่เพื่อความสุขใจ แคมปิ้งใต้ดวงดาวเธอและฉัน ออกมาใช้ชีวิตอิสระเต็มไป ขี่มอเตอร์ไซค์ไปแคมป์กันเถอะ ฟ้ สดใสดาวเต็มฟ้าเราไม่กลัว ก่อกองไฟอุ่นในใจไปด้วยกัน เพื่อนรักใกล้ๆก็สุขใจทุกวัน ทุกเพลง จบเพลงด้วยเสียงไฟแตกและหัวเราะของเพื่อนๆรอบกองไฟ
ครับผมก็เจออีกครั้งนะครับ ก็ตอนนี้เราก็เก็บของอะไรจนหมดแล้วนะครับ ก็ทริปนี้ก็ การเดินทางไม่ได้ยากลำบากอะไรมาก ก็ ที่สำคัญที่สุดคือปลายทางสวยมากสวยงามจริงๆครับเพราะตอนนี้เห็นน้ำตกเนี่ยถ้าเราดูจริงๆนะสวยมากครับน้ำตก แม่เตี๊ยะใครที่จะตามรอยมานะครับ ก็ศึกษาเส้นทางดีๆ เพราะว่าส่วนมากแล้วรถทั่วไปก็มาได้ครับ แต่ก็ถ้าให้ดีหน่อยก็เตรียมความพร้อมมาให้ดีด้วยนะครับ แต่ทางมันจะชันเท่านั้นเองชันแล้วก็คดเขียวแล้วก็น้ำตก แม่เตี๊ยะเนี่ยเขาไม่อนุญาตให้ดื่มแอลกอฮอล์หรือก่อไฟนะครับ ก็เพราะฉะนั้นก็เตรียมของอะไรมา ก็เตรียมให้พร้อมนะครับ แต่ห้องน้ำหรือเรื่องของสุขภัณฑ์หรือของน้ำเนี่ยมีอยู่นะครับ แต่ไฟฟ้าไม่มีก็เตรียมพร้อมมาให้ดีด้วยถ้าไงคลิปนี้ก็คงจะต้องจบกันเท่านี้ไปก่อนนะครับ พร้อมกับชมบรรยากาศสวยๆของน้ำตกแม่เตี๊ยะได้เลยครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับเนาะกดติดตามกดแจ้งเตือนกด Subscribe ด้วยโอเคครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าต่อไปจะไปที่ไหนเจอกันครับผม